สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ความจริงที่เที่ยงแท้ มันพิจารณาในเรื่องของกรรมเสมอๆโอกาสมีอยู่เสมอสำหรับที่จะพิจารณาให้เกิดปัญญารู้ตามในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม ทุกลมหายใจเข้าออกพิจารณาเรื่องของกรรมได้ด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรเพียงทำใจให้สงบพอสมควรก่อนแล้วเพื่อเหมาะแก่การน้อมไปใช้พิจารณาให้เกิดผลให้เป็นความรู้ของตนที่ตนเพียงจดจำไว้เท่านั้น เพราะความรู้ของผู้อื่นนั้นแม้จดจำไว้อย่างมิได้รู้มิได้เข้าใจจริงด้วยตนเอง ความรู้นั้นก็ยังไม่ใช่ปัญญาของตน เห็นอะไรได้ยินอะไรอย่าสักแต่ว่าเห็นอย่าสักแต่ว่าได้ยินอย่าสักแต่ว่ารู้เช่นที่ได้เห็น อย่าสักแต่ว่ารู้เช่นที่ได้ยิน อันไม่ใช่ปัญญาเห็นแล้วต้องให้เป็นปัญญาได้ยินแล้วต้องให้เป็นปัญญามากน้อยก็ต้องให้เกิดปัญญาขึ้นมาบ้างคือเห็นอะไรแล้วก็ต้องคิด ได้ยินอะไรแล้วก็ต้องคิดคิดให้ดี คิดให้มีเหตุมีผลด้วยใจที่สงบเนืองเนือง ปัญญาอันเกิดแต่การเรียนและการคิด เรียนนั้นหมายได้ถึงทั้งเรียนด้วยหูเรียนด้วยตาคือฟังที่มีผู้สอนก็ได้ อ่านที่มีผู้เขียนก็ได้เห็นที่ปรากฏให้เห็นก็ได้ เรียนดังกล่าวนั้นทุกอย่างต้องเรียนและคิดจนเป็นปัญญา จึงจะได้ประโยชน์จริงจากการเรียนอะไรๆมากมาย ที่ได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังอยู่ไม่ว่างเว้น แม้ใช้ความคิดประกอบความรู้ทางพระพุทธศาสนาที่ได้ศึกษาแล้วย่อมได้ปัญญาเห็นจริงได้ แม้ทำให้เนืองๆความแตกต่างอันน่าพิศวงของกรรม ผู้ใดได้พบเห็นอยู่ทุกเวลาหามีที่เหมือนกันไม่ ทุกคนแตกต่างกัน แม้จะอบรมตามปัญญาให้เห็นเรื่องของกรรมอย่างชัดแจ้ง จงตั้งข้อสังเกตความแตกต่างของทุกผู้ทุกคนที่ได้ประสบพบผ่านว่าทำไมจึงมีผู้เกิดในชาติตระกูลสูงพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองของน่าใคร่น่าปรารถนา ทำไมจึงมีผู้เกิดในตระกูลสูงแต่ไม่พรั่งพร้อมด้วยสมบัติทั้งปวง ทำไมจึงมีผู้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำ ที่ลำบากยากแค้น ทำไมจึงมีผู้เกิดในตระกูลต่ำที่อุดมสมบูรณ์ ทำไมจึงมีผู้มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเป็นที่เจริญตาเจริญใจของผู้ที่ได้พบเห็น ทำไมจึงมีผู้ที่รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์น่ารังเกียจ ทำไมมากมายหลายทำไมนี่แหละแม้หาคำตอบไม่ได้ ที่แน่ใจจริงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็พึงพยายามเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกรรม กรรมที่ต่างได้ทำไว้แตกต่างกัน อันเป็นเหตุทำให้เกิดผลที่แตกต่างกันดังที่กล่าวนั้น ความแตกต่างกันอย่างน่าพิศวงนี้ของใครต่อใครนั้น ที่มีให้เห็นอยู่มากมายทุกหนทุกแห่ง บางคนดีแสนดี บางคนเลวแสนเลว ที่แสนสุขด้วยความพรั่งพร้อมเหล่านี้มิใช่เพราะเหตุใดอื่น มีกรรมของตนเองเป็นเหตุทำให้เป็นไป แต่การจะทำใจให้เชื่อว่าเป็นกรรมเช่นนี้ ก็ไม่ใช่เป็นไปได้แก่คนโดยทั่วไป ใจของคนทั่วไปก็ยังไม่เชื่อในเรื่องของกรรม ไม่อาจจะปลงใจลงไปได้ว่า อะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองทั้งแก่ผู้อื่น ล้วนเป็นเรื่องของกรรมเป็นผลของกรรม ที่ต่างได้พากันทำไว้ทั้งนั้น อาจจะในชาตินี้หรืออาจจะในอดีตกาลนานไกล ผลจากการปลงใจเชื่อในเรื่องของกรรม ความปลงใจเชื่อให้จริงในเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรมมีผลยิ่งใหญ่ จะทำให้กลัวการทำกรรมไม่ดี เมื่อไม่ทำกรรมไม่ดี ผลไม่ดีย่อมไม่เกิดแก่ตนเอง ความสบายทั้งปวงย่อมมีมาแต่อย่างไรก็ตาม แม้ยังไม่เชื่อในเรื่องการให้ผลของกรรมว่าตรงตามเหตุ จะลองพิสูจน์ด้วยการไม่ทำกรรมไม่ดีให้ตลอดไป ก็ย่อมจะได้ผลเป็นการรับรองความถูกต้องว่าผลของกรรมจะไม่ผิดไปจากเหตุแน่นอน ความสบายใจที่เกิดจากความปรงใจเชื่อในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรมนั้นยิ่งใหญ่มาก เมื่อต้องประสบความทุกข์ยากใดๆก็ตาม ความเชื่อในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม จะทำให้ปลงใจยอมรับว่า ตนเป็นผู้ทำเหตุที่ไม่ดีไว้ อาจจะในปัจจุบันชาติหรือไม่ก็ในอดีตกาลนานไกลที่นานจนจำไม่ได้ ระลึกไม่ได้ และการให้ผลของกรรม ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงให้ผลได้ จะเร็วหรือช้าก็ต้องให้ผลแน่นอน ข้ามภพข้ามชาติก็ให้ผล เรื่องของกรรมจึงล้ำลึกเข้าใจยากนักหนา ถ้าเข้าใจแม้เพียงพอสมควร ก็จะได้ความสบายใจกว่าที่จะไม่เข้าใจเอาเสียเลย ความไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมนั้นมีแต่โทษสถานเดียวไม่มีคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นกรรมของตนเองหรือกรรมของผู้อื่นก็ตาม ผู้มีปัญญาแม้พอสมควร จึงพยายามทำความเข้าใจในเรื่องของกรรม หรือแม้ไม่เข้าใจจริงก็ใช้วิธีเชื่อไว้ก่อน ซึ่งก็เป็นการแสดงความเป็นผู้มีปัญญายิ่งกว่าผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อเลย การทำกรรมดีย่อมเกิดผลดี ทำดีย่อมเกิดผลดีทำไม่ดีย่อมเกิดผลไม่ดี อันกรรมหรือว่าการกระทำนั้นแม้ได้กระทำลงไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วยการพูดหรือการประกอบกระทำก็ตามจะแก้กลับคืนไม่ได้ทำแล้วก็เป็นอันทำแล้วผลย่อมเกิดตามมาอย่างแน่นอน ทำดีย่อมเกิดผลดีทำไม่ดีย่อมเกิดผลไม่ดี ทำดีไม่ได้ดีเพราะมีกรรมเก่าที่ไม่ดีกำลังส่งผลอยู่ ที่ชอบกล่าวกันพร่ำเพรื่อในยุคนี้สมัยนี้ว่าทำดีไม่ได้ดีทำไม่ดีกลับได้ดีนั้น ถ้าจะให้ถูกต้องควรต้องขยายความให้ยาวออกไปด้วย เช่นว่าทำดีไม่ได้ดีเพราะมีกรรมเก่าที่ไม่ดีกำลังส่งผลอยู่ ทำไม่ดีกลับได้ดีเพราะมีกรรมเก่าที่ดีกว่ากำลังส่งผลอยู่ ถ้ากล่าวขยายให้สมบูรณ์ดังนี้ก็จะได้ความเข้าใจในเรื่องผลของกรรมชัดเจนถูกต้องยิ่งขึ้นคือกรรมนั้นแม้ทำแล้ววันหนึ่งต้องให้ผล จนสามารถทำให้กรรมปัจจุบันต้องส่งผลช้าไปได้ คือกรรมดีในปัจจุบันไม่อาจส่งผลดีได้ทันทีเมื่อมีผลกรรมไม่ดีในอดีตแรงกว่าหรือกรรมไม่ดีในปัจจุบัน ไม่อาจส่งผลไม่ดีได้ทันที เมื่อมีผลของกรรมดีในอนาคตแรงกว่า แม้เชื่อในเรื่องกรรมเพียงไรทิฏฐิที่ไม่ชอบก็อาจพาให้ทำกรรมไม่ดีได้ เมื่อเชื่อเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรมแล้ว ก็ต้องเชื่อในเรื่องทิฏฐิคือความเห็นด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วแม้เชื่อในเรื่องของกรรมเพียงไรทิฏฐิที่ไม่ชอบก็อาจจะพาให้ทำกรรมไม่ดีได้โดยมิจฉาทิฏฐินำไปให้เห็นกรรมดีเป็นกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีเป็นกรรมดี แต่การจะรู้ว่าคนมีทิฏฐิอย่างไร สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิก็เป็นการยากต้องอาศัยปัญญาที่ประณีตในการพิจารณา ต้องรอบคอบประกอบด้วยเหตุผล ไม่มีการหลงตัวลืมตัวแอบแฝงอยู่ในจิตใจ ไม่มีตัณหาอุปาทานรุนแรง แม้ว่ายังมีอยู่ตามวิสัยของผู้ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานซึ่งยังเป็นปุถุชน กรรมทั้งปวงของแต่ละคนนั้นย่อมเป็นไปตามอำนาจแห่งจิตใจ อันการประกอบกระทำกรรมทั้งปวงของแต่ละคน ย่อมเป็นไปตามอำนาจใจดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ แต่ใจนั้นก็เป็นไปตามพลังคือพลังหนึ่งเป็นพลังของกิเลสโลภะโทสะและโมหะ อีกพลังหนึ่งเป็นพลังของเหตุผล พลังของกิเลสเป็นพลังที่ทำให้มืดมัวเป็นความโฉดเขลาเบาปัญญา พลังของเหตุผลเป็นพลังที่ทำให้แจ่มใสสว่างเป็นความมีปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ถ้าใจตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสมาก ก็มืดมัวมากเบาปัญญามาก ถ้าใจมีพลังเหตุผลมากก็มีความสว่างแจ่มใสมาก ปัญญามากสติที่เข้มแข็งตั้งมั่นสามารถชนะความคิดที่จะก่อกรรมไม่ดีได้ อย่างไรก็ตามสติมีความสำคัญที่สุด สติมีหน้าที่ตัดสินว่าจะให้กิเลสชนะเหตุผล หรือจะให้เหตุผลชนะกิเลส แต่ถ้าสติอ่อนไม่ตั้งมั่นอยู่ก็จะยอมให้กิเลสชนะเหตุผล คือกิเลสจะครองใจยิ่งกว่าเหตุผล ชื่อว่าเชื่อกิเลสยิ่งกว่าเชื่อเหตุผล ถ้าสติเข้มแข็งตั้งมั่นอยู่ ก็จะไม่ยอมให้กิเลสชนะเหตุผล คือเหตุผลจะครองใจยิ่งกว่ากิเลสชื่อว่าเชื่อเหตุผลยิ่งกว่ากิเลส เป็นผู้ใช้เหตุผลยิ่งกว่าเป็นผู้ให้กิเลสใช้ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ปัญญาอันนำมาซึ่งความพ้นทุกข์สิ้นเชิง สำคัญที่สุดในมรรคมีองค์8ทางแห่งความพ้นทุกข์คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอันเป็นปัญญายิ่งความเห็นชอบคือความเห็นตัวด้วยปัญญา ว่าผลทั้งหลายเกิดแต่เหตุไม่ก่อเหตุไม่เกิดผล ดับเหตุได้ก็ดับผลได้ ปรารถนาให้ผลดับแต่ไม่ดับเหตุ ย่อมเป็นไปได้ดังปรารถนา ปรารถนาผลดีไม่ก่อเหตุดี ย่อมไม่เป็นไปดังปรารถนา เมื่อมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบดังนี้อย่างหนักแน่นย่อมมีความดำริชอบตามมา ที่จะปฏิบัติเพื่อดับเหตุไม่ดีทั้งปวง เพื่อให้ผลไม่ดีทั้งปวงดับไปด้วย ความดำริชอบจะดำริให้มีวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งจิตชอบ การปฏิบัติชอบดังกล่าวทุกประการ จะเป็นเหตุให้เป็นไปตามทางของความเห็นชอบ ดับเหตุไม่ดีทั้งปวงได้นั่นก็คือทำผลไม่ดีทั้งปวงให้ดับได้ที่สำคัญสุดยอดคือความสามารถดับเหตุแห่งความทุกข์ได้ ทำให้ความทุกข์ทั้งปวงดับได้ ได้พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงตามเสด็จพระพุทธองค์ไปได้
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ